สวัสดีครับ ครับ มีพาหัวหน้ามาถ่าย MV ครับผม ฝนตกบ่ยังครับ ต่อโทรศัพท์ มาชมบรรยากาศการถ่าย MV ครับผม นี่
โอ้ยเงียบไปเลยเปลี่ยนเลย
ฝนรินครับพี่น้อง รินแหน่จักหน่อยหนึ่ง
ฝนลงเม็ดครับพี่น้องได้บรรยากาศ พอดีครับเพิ่นอยาก
บรรยากาศหยังชุ่มชื่น
ได้บรรยากาศมื้อแลง
<laughs>
<laughs> อันนี้บ่แม่นมื้อแลงเดะนี่
บ่
เอาเนื้อมาดู
อันนี้เที่ยง บ่าย บ่ายโมง บ่ายโมงครับพี่น้อง ฟ้ามืดแหน่ จบ โปรเจกต์800,000บันเทิงศิลป์นะครับผม
เอายางไปสู้ประชันคนใหม่
ถ่ายครับพี่น้องครับผม
เห็นเขาเอาใจ ก็อยากลองเนาะอยากเข้าไปเป็นหมอลำ
ครับผม
มาบวชมาบวชแนมกล่องนี่แหละ
ไฟออกอีกไหมคะ
ไฟถอยนิดนึง
ไฟถอย
ไอ้ไฟถอยอีกครับ
พี่นิ่มทิชชู่ให้หน่อยพี่นิ่ม
ให้เพิ่นมาเบิ่งนี่ครับผม
เดี๋ยวออฟ ปากแดงเลย กำลังออกมา โอเค คอยบอลลูก ข่อยพลาดให้เขา ต้นตาลไม่มา
มาโอเคมา
feel แบบเดิมเลย feel แบบเดิมแต่ว่าอันเนี้ยออฟอยากได้แฮะ reaction ของ body เฮานะแมนให้มันชัดขานี่ชัดชัดจักหน่อย
บอกแห้งๆเด้อเนื้อ
บอกแห้งเด้อ
เอาไปอีกครับเอาไปใกล้ๆเลยเอาไป
มาอยู่หม่องมัด
มา
เอาไปดีไปดีไปดีไปอีกเลยอีกเลย
บอกก่อนก็ได้ต้องพูดก่อน
จบแล้ว
บอกยาวๆบอกก่อนเนื้อ
บอกควันมันสิร้อนนะ
เอาโทรศัพท์ดีกว่า เนื้อโทรศัพท์
เดี๋ยวเบิ่งหนู
มาเอาพี่เอาเลยเดี๋ยวผมจะตก
ครับกล้อง record ครับ3 2คิวเพลง
จบ
แล้ว
บ่ฮักกันแล้วแม่นบ่ หมดสิทธิ์หวังสิไปต่อ
เป็นไงครับ ฝนลิ้นฝนลิ้น
ได้อยู่ได้อยู่ พี่นี่อ๋อ
ถ่ายอีกประมาณอีกเทคหนึ่งครับแฟนคลับเพิ่นมาถ่ายรูปบ่อย่างครับมาให้กำลังใจ แม่นครับ เพิ่น
เป็นมาเป็นพระเอกหมอลำมา
เออเพิ่นหมอลำซานเล้าว่าซั่นนี่เพิ่นฮู้จักเด้ครับ
แม่น
เพิ่นรู้จักนำ
โทรศัพท์คนละเครื่อง
มาเดี๋ยวมันออกกล้องเนี่ยเพราะว่าแบบ
ผู้กำกับตาฮักครับผม
อันนี้ต้องเอาลงอีกนิดนึงมันจะได้เห็น
อีกประมาณเทคหนึ่งนี่แหละครับผมเสร็จแล้ว
กันบ่มีข้อผิดพลาดกันน่าจะเสร็จเลย
แม่นครับ
สปอร์ต
ครับผมอันสุดท้ายแล้วครับผมบัดนี้
ยิ้มเห็นฟันได้ไหม
ถ่ายภาพปกครับ
ฟนคลับ FC เพิ่นมา
<chuckles> FC เพิ่นมาหาครับผมเพิ่นมาเบิ่ง อันนี้ข้างหลังนี่เป็นนางเอกกับพระเอก MV นะครับผม กำลังเตรียมตัวนะครับผม เราออกไปนี่เพิ่นก็สิไปถ่ายฉากต่อไปครับผมเป็นเนื้อเรื่องเส้นเรื่องนะครับผม ตอนนี้กำลังถ่าย ปกอยู่
ให้น้องถ่ายเผื่อไว้เลย
เตรียมตัวไหม หนูถ่ายเผื่อไว้หน่อยเตรียมตัว
เดี๋ยวนะพี่เอาตัวนี้ออกก่อนแป๊บ
มา ย่างมาอีก
อือฮึ อือ คนออกมาเบิ่งเรื่อยนะ
เพิ่นรู้ข่าวเพิ่นก็ชวนกันมา
แม่น
เพิ่นเป็นฮอดจราจรอำนวยการให้เฮา
<laughs> จราจรอำนวยทางพู้นแหล้ว ห้ามรถผ่าน
มาเบิ่งหมอลำ
ห้ามรถผ่าน
แม่นเป็นผู้โบกรถเนี่ยนำมาเบิ่งนำ
อืม
เป็นทีมงานถือว่าเป็นหนึ่งในทีมงาน
ได้ว่า
หรือว่ามาเป็นหนึ่งในทีมงานเนาะ
แม่น
เดี๋ยวต่อไปจะเป็น
นี่ก็บ่ธรรมดานะครับไอ้มนต์แคน
ไหน
ว่าจากผม
อยู่ไหน
อ้าว
ไปไหนแล้ว
นี่ดิ
อ๋อแม่นผู้นี้ติ
แม่น
โอ้หัวหน้ามนต์แคนจันทร์พูนก็มาเด้อพี่น้อง
เหมือนกับว่าไอ้
หัวหน้ามนต์แคนจันทร์พูน
คือ
ครับ
ครับผมครับผม ครับผม
มาร่วมให้กำลังใจนำ
แม่นๆ
มากำกับเองเลยตัวนี้
โอ้ยบ่ธรรมดาแหล้วเนาะ
พาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้า <laughs>
แต่ ยูทูบแต่มันเป็นเฟซบุ๊กนะครับหรือว่า TikTok อย่าลืมนะครับวันที่เก่าจะแค่แปดแต่มันอันนี้ไม่ต้องพูดยาวก็ได้แต่สิ่งที่เราจะให้พูดยาวก็คือ อันเนี้ยมันว้าวกับเจ้าของมองใด ว่าทีมงานเพลงเนี่ยมันเป็นแค่เขาทุกข้างกับจริงเป็นเพลงหมอลำอกหักแต่ใน MV น่ะสิว่าได้อกหัก อกหักอยู่ครับแต่ว่าสิ่งมีความม่วนความซื่นแล้วก็ที่มีผมภูมิใจนั่นก็คือ ผมจะมาสร้างหลัก
นี่กำลังถ่ายปกแล้วก็ถ่ายคลิปไว้โปรโมตนำนะครับ มีการ
ประมาณนี้อันนี้หนึ่งตัวตัวนี้เป็นสปอร์ตหนึ่งตัวรวมถึงตัวที่สองจะเป็นสปอร์ต
ถ่ายคลิปไว้โปรโมต เป็นเพลงหมอลำเศร้านะครับ
อยากเห็นบูธจักรพันธ์ลำเพลินในเวอร์ชันใหม่ๆทุกคนดาวน์โหลดแอปนะครับแอปมันดี
เพลงหมอลำ ซึ้งๆ กลอนลำม่วนๆครับพี่น้อง
เดี๋ยวออฟจะบอกทีหลังแต่เราไปเริ่มตรงนี้ก่อน
มันตี้
หือ
ดูบ่ เว้าจำชื่อแอปได้บ่ล่ะ มันเป็นภาษาอังกฤษนี่สิจำบ่ได้เด้อนี่
อืม
จับอีกหน่อยไม่ค่อยมีสีสัน
11ครับแม่11นี่แหละครับมิถุนายน แม่นครับ ไปเด้อแม่เด้อไปห่วม
ไปตัว
ครับ
ไปจังไหนเห็นจะไปจ้างมาแล้วก็เห็นแล้ว
ไปห่วมเด้อ
แม่จ้างมันนี่อันนี้ไปจ้างมัน ที่เราจะมาจ้างหานั่นนี้
อืม
เอาแม่
ที่มินิอันนี้บ่แม่นผู้นี้ไปแต่ว่าน่าจะเป็น งานจ้าง
พอดีทั้งหน้าหน่อยอยู่นี่เลยครับ
โอ้
ครับเรียนน้ำไปยังครับ
location ที่สองครับพี่น้องครับผม location ที่สองเป็นไงครับถ่าย MV มื้อนี้
เจียวครับ
เดี๋ยว
ด่วนเลยครับ
เดี๋ยวนี้คือว่าอยากเขา
อยากเข้าหิวเขาอันนี้ที่เขาไม่มี
ให้ผู้กำกับเขาถ่าย
เอาอีเป็นคนนั่งขาแน่นอีดำเขาน่ะ
อันนี้หน้า
หน้าเพิ่นเลย
ท่านครับผม ว่าคุยกับยืนเลี้ยงอยู่
บ้านสวนบ้านสวน
ยังไม่ได้
คุยดอนผมแปดตัวผมได้ยินก่อน
โอ้คุยดอน
แม่นครับทัดไปครับ
สนใจสนใจ
ผมก็อยากได้ไป เดี๋ยวเสร็จงานแล้วจังยางไปเบิ่ง
นี่สนใจแล้ว
คุยดอนผม
บัดนี้จะได้
ปตกสนใจ
ไป
อีกแล้วอีกแล้ว เอ้าที่ไม่นี่มาวันนี้ เอ้า สนใจกล้วยหน่อยล่าสุด
ไปดอน ตายบัดนี้ไปอันไปทั้งพุ่นก็ได้พุ่งเขาหลวงก็ได้แพะมาบัดนี้มาฮีก็สิได้ควายรอนอีกพี่น้อง
เอ้าแล้วแปดตัวบนได้มันอยู่นี่
อยากได้ไหม
อยากได้กล้วยมาครับ
เนียน
ไปเบิ่งกล้วย
เอาหาอีหลี มันอยากเอาไปเลี้ยงครับสวยงาม
ผู้ใดสิเลี้ยงครับ
พอเลี้ยงด้วย
พ่อเลี้ยง
หาอย่างได้คุยดอนผู้ใดก็จะมาให้ก็เจ้าไก่มา
อีหลีครับหายากผมอยากเอาไปเลี้ยงไว้
มันมีควายสาวตัวหนึงอยู่หัน
บ้านสวน
ดอนแก้วงามอยู่
ไปเบิ่งหน่อยฮะ
นั่นคุยดอนนี่ตะขวามีแต่คุยดอนด้วยนั่นมีดำแม่หนึงเอาแบ่งเอาไปนั่น
มันเล่นต้มมากป่ะครับ
มันก็ทั้งจะขี่มันแล้วก็นอนได้ขี่มันนี่มันเข้าไปได้ออกไงครับ
อ๋อ ครับผม
ขี่มันมีแต่ขนมันเปียกไงครับ มันเล่น
มันเล่น
แม่นมันเล่นเปียก
เล่นแจก เล่นแจกขี่มัน โอ้แต่ว่าดอน
ลูกมันนี่ลูกดอนหรือบ่ดอนนี่
เอาอยากได้ลูกมัน
แม่นอยากได้ลูกมันนี่
ลูกมันดอนมันนี่ครับ
บ่
มันมีดอนสาวตัวนึง
ลูกมันนี่มันดอนบ่นี่
มันมีลูกดอนตัวนึงแต่มันเป็นลูกของครับ แต่อยู่แต่
โอ้หันเดบูทนี่
แต่เราไปมันไม่ได้ล่างมันไม่ได้ขี่ด้วยมันก็เลย
มาเบิ่งตัวน้อยมันนี่
นี่มีตัวหน่อย
มันขี่ไม่ได้หรอ
นี่ดิ
แต่มันมีดอนสาวตัวหนึงยึดก็จะมาให้ราคาอยู่ผมมาขายนั่น
ตัวน้อยๆนี่
แต่ดอนสาวนี่ตัวนี้
อืม
เดี๋ยวท้ายใกล้ๆเลย ตัวนี้ลูก
ตัวน้อยนี่มัน
แม่นี่แต่นี่ลูกผู้นี่ครับแต่ตัวนี้ เพื่อดอนสาวนี่
แต่ว่าผูเด้อล่ะ
ตัวผู้เนาะ
นี่ตัวนี้สาวนี่ มันไม่ได้ขายครับมันมีแต่ขี่มันนอนทับขี่มันนี่มือนี้ก็จะไม่ได้ออกเพราะก็จะสิไทย
ต้องล้างมัน
นี่
เหนียว
มันก็เลยเน่าปีนี่
อะไรวะ
ไปไหม ไปอยู่บ้านสวนไหม
เอาไว้ไว้รถค่อยรถสะสมไว้
<laughs> อยากได้เอาไปเลี้ยงไว้บ้านเอาเลี้ยงสวยงาม
ตัวนี้ขังไว้ก็จะสิไทยยืนหนีสินี่ เป็นที่ฉากนึงสิไอ้
ตัวน้อย
อืมตัวนี้
เป็นจะมาไทยนี่ เลยขังไว้เละๆครับ
อืมก็ต้อง
นั่นก็ได้เนาะ
คู่แล้วเนาะครับ
ส่วนมากพอค้างว่าเพิ่นถือตาตัวสาวเลยครับเพิ่นจะเลยตัวสาวตัวนี้ลูกตัวหุ่น
โอ้
ลูกผู้ตัวหุ่น
ตัวผู้
แต่ตัวนี้นี่
อืม
ตัวนี้ลูกตัวนี้ครับตัวนั้นลูกตัวนั้น
อืม
ส่วนมาก
ไปหลังดีบุตร
ส่วนมากตัว
ตัวสาวแม่นตัว
พุ่นผู้ป่ะครับ
แม่
ตัวนั้นลูกผู้ครับ
ตัวนี้เดี๋ยวลูกมันน่ะนี่
อ๋อลูกผู้ตัวพุ่นแต่ว่าตัวนี้บ่มีลูกป่ะ
แต่ครับ
ตัวเนี้ยครับ
ตัวนี้เพื่อนสาวครับเพื่อนสาว
ตัวนี้
โอ้ย
นี่เพิ่น
ค่อยเด็ก
สาวโอ้
จะได้เพื่อน
น้อย
สาวอยู่
สาวนี่เพราะว่ามันดอนแก้วนี่ก็จะว่ามันดอนแบบ
ค่อยเด็กน้อย
ดอนงาม
ดอนงาม
โดนงาม
ก็จะผมมาให้ตัวผม
บ่ขาย
เป็นบ่ขาย
เอ้า
ขายจังได้ก็ว่าเอาผมขายมาทุกตัวแล้วตอนนี้หายามาท่านแล้ว
เอาไล่หัวหน้าไป
อยากได้ตัวไหนมาเลือกเอาด้วยครับอยากได้เพื่อนดอน
รู้จักหมองแล้วบัดนี้
จักหมอง
เป็นหาควายดอนอยู่พอดี
แม่นบ่
แม่เห็นอยู่ตรงเวที
ผมอยากเอาไป อั่นไว้บ้าน
อีบุตรคุณยายเลย
นี่มาเอาตัวสาวนั่นแต่เอาทุกเถิกก็ได้เอาลูกเถิกนั่นเลย
แต่ว่าตัวสาวสิได้ตัวเดียวเลยเด้
เอาแล้ว
แม่น
ไม่ได้เยอะ
ซื้อไปอย่างนั้น
ซื้อไปอั่น
อือฮึ
เพิ่นก็สะสมมันก็เฮ็ด
เลี้ยงครับผมอยากเลี้ยง
เพิ่นก็เฮ็ดโคกหน้าเพิ่นอยู่
เฮ็ดบ้านสวนจังซี่ล่ะคือกัน
อยู่หันก็มีแพะอยู่หันได้แพะได้เลี้ยงแพะเลี้ยงปลาเลี้ยงนั่น อยากได้ควายดอนไปไว้จักตัว
ฮะ
ขายว่านั่นหายาบ่ท่าน
ให้มัน ให้มันแพะ
พี่บูดเอาลูก
ไอ้บูดถ้าเรา
เพิ่นอยากได้นางเพิ่น น้ำมาเพิ่นเป็นนะ
จำได้อยู่จำได้อยู่
เนี่ยเห็นว่าพี่บูดก็จำได้อยู่ FC
โอ้ปกตินี่เพิ่นเล่นครับ
เดี๋ยวอันวันที่หยังก่อนเข้ามาหน่อยนี่จังหาร
เร็วๆเร็ว
นี่แหละครับปกติเพิ่น ไปเล่น
บ่ล่ะปีนี้ล่ะเดือนตุลา
อยู่นี่แหละ
ฤดูกาลหน้า
ควายดอน
บูดขึ้นไหม โอ้บริขึ้น
ก็สิปล่อยเต็มนี้เนาะครับผม บางหั้นก็สิ
บ้านหยัง บ้านหยังเขาสิได้มาน่ะงานกฐินน่ะอยู่จังหารนี่ล่ะครับ
อยู่นี่แหละครับ
อยู่จังหารเนาะ
บ้านหยังก็บ้าน
เพิ่นจ้างแล้ว
บ้านหยางเฝ้ามาบูด
25บ่
ไม่
ตุลา
จะลาบอก
บ่แม่น
เบิ่งกันนะบูด
เดี๋ยวสิไป
อยู่จังหาร
บ้านน้ำน้ำนี่ล่ะแม่นบ่
ม่วงน้ำบ่
ม่วงน้ำบ่
20 20หยังก็
เอาเบิ่งกันนะลูก
29ครับบ้านเม็ก
โอ้ย
บ้านเมฆ
มาดีกว่าไปเลยจ้า
พูดให้เห็นมันใส่ บูดใส่ชุดนั้นให้แม่นำเบิ่งในเด้อ
มา ปูนเพิ่นเอิ้นนะ
โอ้เพิ่นเอื้อนแล้ว
เพิ่นเอิ้นนะเพิ่นเอิ้นนะ
สีขาวด้วย
เอาอีนี่หน่อยสีด้าดิเร็ว
เขาจะมาเบิ่งควาย <laughs> ข้าจะมาเบิ่งควายดอนพี่น้อง <chuckles>
ข้อยสิมาเอาอีหลีล่ะควายดอน
ฮะ
เอาตัวสาวนั่นเนาะ ตัวสาวบัดนี้เรากลับไปหาอันมาสมเอา
เอาโทรศัพท์ เพิ่นสิขายบ่ล่ะครับตัวสาวเพิ่นว่าเพิ่นมัก
เพิ่นเลาเอาเลาบอกว่าเลาสิขายหมดเลาว่า
บ่อ๋อขายหมดล่ะ
เลาสิขายหมด
ว่าแต่เว้าถูกใจดอกเนาะ
อืม มาเอานี่ล่ะ
อ้อ
เอา อั่น LINE เพิ่นไว้นี่เด้อ เรา add LINE เอา
ครับผม
ถามเลาเบิ่งว่าเท่าใด
ป๊าดบรรยากาศ ดีเดะ
มื้อนี้มันบ่แดดแล้วมันเบิ่งเขียวหมดเลย
แม่น
เขาเจ้าเฮ็ดนาแล้วอยู่ทางพี้
หน้าปังเลยครับ
เพราะว่ามันติดแม่นมันมีน้ำ
น้ำหยัง
มันมีน้ำชี
โอ้ติดน้ำซี เขียว เขาสูบน้ำขึ้นมาเฮ็ดนาปังครับพี่น้อง
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีดีแดดบ่แดดพร้อมนะมื้อนี้ ดีคัก สบายสบายครับ เราก็สิถ่ายต่ออีกหนึ่ง location ครับผมแล้วนี่ก็สิ ค่อยสิได้ออกเดินทางพี่น้อง
เดี๋ยวครับผมบอกอันนี้ก่อน โอ้ยโคตรร้อนเลยอ่ะหวาน โอเคเลย
เออ location งามครับพี่น้อง ครับ ผู้กำกับเพิ่น ผู้กำกับเลาอารมณ์ดีครับ ตอนนั้น ป๊าดเบิ่งติล่ะพี่น้อง <chuckles> FC เพิ่นมาให้กำลังใจครับผม พี่น้องมา พี่น้อง อยู่ทางไกลได้ยินข่าวมาให้กำลังใจ
แม่นพุ่นมีฮอดรถขายของมาแล้วบัดนี้พี่น้อง
นี่แล้วเจ้าของสถานที่มัน
ไปไร่ไปนามากะแวะเบิ่ง
อืม
มัน
บรรยากาศก็ดีดี บรรยากาศดีดี location สวยงามครับผม
จ้าก้อยก้อยนี่ ก้อยก้อยชาลินี่จ้า
ยินดีด้วยใช่ไหมตัวเล็กน่ารักแบบตุ๊กตาบาร์บี้ใช่ไหมลูก
แมน ก้อยชาลินี่บ่แม่นอันบ่แม่นก้อยปิยพรเด้เพิ่นไปแล้วแมนก้อยชาลินี่จ้า
ดี สวยจะสวยเลิศจะหนู
แมน
โชคดีโชคดี เออแต่บ่เคยเห็นนะก็ว่าอย่างไร
โอ้แปลกๆวันตามาเพิ่งเคยเห็น
กาจ้าก้อยชาลินี่อันยุสาหน่อยเพชรบันแพงจ้า
หลายคนสิเลี้ยวเงียบของใส่กันเด้อ มาสั่นลูกน้องก็แล่นหัว
มึงแล้วล่ะเรียกเก็บของซอยกัน
สองคนวันเก็บของอยู่นี่ เนี่ยเอาตั้งอยู่วันนี้ ผู้ใด
เดี๋ยวถ่ายกลับไม่ถ่ายรูปกัน
ได้ละ ไหน สลับหน้ากล้องกันนะ โอ้ย
อันนี้เขาแบบพูดที่กับเราดิ
ขออนุญาตครับอันนี้น้องสาวอยู่เทพโอ้ยเพิ่น ทำห้อนนะอยู่เพิ่นมันจะขึ้นรถมาเพิ่น
แฟนคลับ
โอ้ย
เอาผู้มีผู้ใดเบิ่งก่อยชะนีจะคน
ได้ละ
ตาสะออนความมาความแพงพี่น้องครับผม
อันนี้ บ้านไทยเอ็มวีหัวหน้าขึ้นสิเอาควายอันเผือกให้น้ำเด้อพี่น้องเนี่ย
เอาเลยครับ กล้วยเผือกเอาไปสะสมเลี้ยงซะกัน
หารถมาใส่เลยว่าซั่น
กำลังสืบสาน
มื้อนี้บ่ได้เอารถอันขนมา บ่ได้เอารถหกล้อมา
นาดอันเนอ
รอ ถ่ายรอบสุดท้ายเนาะบัดนี้ประกบคู่กับพระเอกนางเอกนะครับ ถ่ายคู่กับพระเอกนางเอก
เข้าซีนหลังครับ
จัดเลย
มาแล้ว
เป็นนางเอกกำลังมานางเอก1 2 3
ของเดี๋ยวพี่จะต้องแบบว่าเหมือนกับ แต่ว่าไม่ได้แย่งซีนเยอะนะแค่แบบว่าเหมือนกับ ของมา
ก่อนไปสั่งมาเมียแม่
อย่างนะเพราะว่าตรงนั้นอาจจะเป็น
น้าไปเลยฝนตกมาเลยเมียเลย
เอ้ยแล้วพี่นั่งลองไหนครับ
พี่น้องทางจังหารนะครับ วันที่ 29 เด้อนะครับ 29 ตุลาคมนะครับ บันเมกอำเภอจังหัน พอกันนะครับอำเภอจังหาร
วงไหนครับ
วงมินิ
วงมินิ
ซานเล้าบันเทิงศิลป์มินินะครับ บูธจักรพันธ์ลำเพลินวิวพรประภาสมสุขกวับคำหวาน 29 ตุลาคม 65
เที่ยวนาไปนี่มัน อันนี้มันเป็น
เอาคุยคุยคุยกับ
อ่ะนะครับ เดี๋ยวทายต่อก่อนเด้อนะครับ
ก้อยจ้ะสองเพลงมาบอกตัวเอง
พี่น้องมาให้กำลังใจ ที่ผ่านไปผ่านมาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
นี่ดีมากเลยเอาลงลูกข้างหลัง
ตาสะออนครับ
จบ แล้ว
กองเชียร์ครับกองเชียร์
มองกล้องครับ Amazing คัดอู้ขนลุก
อีกแล้ว
ต่อไป
ชาตินี้กูขนลุกอีกแล้ว
กว้างนะครับต่อไปข้างหลังเล่นดีมาก อ๋องเล่นดีมากรู้เลยว่าเรียน acting มาใช่ไหม โอ้ย
ใจ ผู้ยองกับยองผู้คัดกับคัด แล้วก็มักยองแน่ยินเนาะเอ็นมากันได้
บรรยากาศมุมสูงครับ <laughs> ข้าวนาปังจะเป็นเขียวงามคักครับน้ำกำลังดี เป็นนาปังหรือนาปี งามดี สิมี นาปีนำล่ะเนาะครับเนาะ แม่นบ่ <laughs> หน้านี้นะครับ แต่ว่าอยู่นี่เนี่ยเขาน่าจะเฮ็ดนาตลอดปีอยู่แล้วครับ อยู่ติดฝั่งซีเนาะ แม่กองเชียร์เพิ่นก็มาฟ้อน ฟ้อนใส่เลยครับผม <laughs> พระเอกนางเอกครับ